พันธ์นะคะ อาทิสื่อในด้านกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็ทางคอมพิวเตอร์ต่างๆด้วยก็คือการผลิตสื่อทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะและการผลิตสื่อทางอินเทอร์เน็ตการให้บริการข่าวสารแลกเปลี่ยนข่าวสารกับหน่วยงานของทางภาครัฐและก็เอกชนต่างๆอีกด้วยค่ะ ลักษณะนี้นะคะก็เป็นการผลิตสื่อเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยได้ได้รับข้อมูลข่าวสารในวงกว้างมากขึ้นแล้วก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลถึงกันได้อาจจะมีการแสดงความคิดเห็นผ่านมาทางเว็บไซต์นะคะว่าเว็บไซต์ของเราเป็นยังไงควรจะพัฒนายังไงหรืออาจจะต้องการข้อมูลรับทราบข้อมูลข่าวสารอะไรจากหน่วยงานของเราเนี่ยก็สามารถที่จะส่งมาทางเว็บไซต์ได้นะคะลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ นะคะเรามาดูนะคะในหัวข้อต่อไปก็คือสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะคะได้เผยแพร่ข่าวผ่านระบบคอมพิวเตอร์ท้องถิ่นนะคะในการทดลองเผยแพร่ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และได้เผยแพร่ทางระบบอินเทอร์เน็ตผ่านศูนย์สารสนเทศของกรมประชาสัมพันธ์อีกด้วยค่ะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ดี ดอท ซี โอ ขอโทษค่ะ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะและในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์โดยส่วนข้อมูลและเอกสารข่าวนะคะได้ดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเมน ดอท โอ อาร์ จี นะคะ slash new center นะคะ new center นะคะ dot นะคะลักษณะนี้เป็นต้นและในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ดำเนินงานด้านข่าวนะคะทางอินเทอร์เน็ตโดยเว็บไซต์ของสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะคะอย่างเป็นทางการนะคะคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ นะคะ ดอท คอม ซึ่งเราสามารถเข้าไปสืบค้นหาข้อมูลนะคะความเคลื่อนไหวและความคืบหน้างานด้านต่างๆของการสื่อข่าวของทางรัฐบาลนะคะของกรมประชาสัมพันธ์นะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ดอท คอม นั่นเองค่ะ นะคะ แล้วก็การสร้างตลาดใหม่ในวงการโฆษณาเราลองมาดูนะคะว่าวงการโฆษณาของเราเนี่ยได้มีการตื่นตัวในด้านการสร้างตลาดใหม่ในวงการโฆษณาในลักษณะใดได้บ้างนะคะโดยลักษณะการออนไลน์เนี่ยนะคะทำให้สิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยสามารถทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนได้อีกแขนงหนึ่งด้วยนะคะในการกระจายข่าวสารผ่านการสื่อสารทางสายเช่นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยย่อมเป็นการขยายตลาดออนไลน์นะคะให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางผลที่ตามมาก็คือนะคะเป็นการสร้างตลาดใหม่ให้แก่วงการโฆษณานะคะนั่นเองค่ะโดยเป็นการเจาะตลาดนะคะโดยเรายังพบอีกว่าลูกค้าที่เฉพาะเจาะจงอย่างยิ่งมากขึ้นเลยโดยลูกค้าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะยังพบว่ากลุ่มผู้ใช้บริการทางอินเทอร์เน็ตนี้นะคะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางบริษัทโฆษณาต่างๆเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ลงโฆษณาทางอินเทอร์เน็ตอย่างมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นบริษัทสปาแอดเวอร์ไทซิ่งนะคะ ซึ่งได้นำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในบริษัท แล้วก็นำโฆษณามาลงทางอินเทอร์เน็ตอีกด้วยค่ะ โดยในระยะแรกนะคะ การลงโฆษณาของบริษัทสปาแอดเวอร์ไทซิ่งนะคะ ก็ได้ลงเฉพาะสินค้าแฟชั่น แล้วก็สินสินค้าที่เจาะกลุ่มลูกค้าระดับเกรด เอ เท่านั้นนะคะ เช่นโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับหรูนะคะ หรือว่ามีบริษัทข้ามชาติอื่นๆ อีกหลายรายในเมืองไทย ก็ได้รับนโยบายจากบริษัทแม่นะคะ ให้เข้าสู่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเช่นกันนะคะ เพื่อรองรับลูกค้าต่างชาติที่ใช้บริการอินเทอร์เน็ต ตัวอย่างบริษัทเหล่านี้นะคะ ก็มีอย่างเช่นบริษัทลินตัสประเทศไทยจำกัดนะคะ ลักษณะนี้เป็นต้น แล้วก็บริษัทโอกิวีแอนด์เมเทอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะ ซึ่งได้ลงโฆษณาในลักษณะนี้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยยังใช้ในการจัดกิจกรรมทางการตลาดผ่านอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะ ก็คือการผลิตโฆษณาขนาดเล็ก หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า microsite นั่นเองนะคะ ที่ปรากฏขึ้นมาเพื่อเปิดหน้าโฮมเพจหรืออาจจะเป็นผู้อุปถัมภ์รายการรวมถึงการแจกสินค้านะคะลดแลกแจกแถมต่างๆเนี่ยก็จะสามารถมีออนไลน์มาเป็นแบนเนอร์ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ให้เป็นกิจกรรมเพื่อการตลาดทางการตลาดบนอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะคะ ลักษณะนี้เป็นต้น ตลอดจนการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสื่อหรือช่องทางในการขายสินค้าได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีระบบเชื่อมต่อทางอินเทอร์เน็ตมากมายนะคะ ที่ทำให้ ผู้รับสารหรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารจากทางอินเทอร์เน็ตมากมายหลายด้านด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะขึ้นมาเป็นแบนเนอร์ย่อยๆนะคะ หรืออาจจะแบบว่าพอเรา ย้ายเมาส์หรือว่าเลื่อนเมาส์ไปเนี่ยอาจจะมีการแบบว่าเป็นภาพแบนเนอร์โฆษณาขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็เป็นการดึงดูดความสนใจของลูกค้าของเราได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานโฆษณาหรืองานประชาสัมพันธ์นะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าเราสามารถทำได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะออกทางสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์นะคะ หรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์จุลสารวารสาร นิตยสารต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นมากมายในแผงหนังสือทั่วไปนะคะ ลักษณะนี้เป็นต้นก็เป็นการผลิตงานโฆษณานะคะ เพื่อดึงดูดใจลูกค้านะคะ ทุกกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มคนเนี่ยก็สามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารเราได้ทั้งหมด และที่สำคัญนะคะ การผลิตสื่อที่ออกมาทางสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถที่จะดึงดูดใจลูกค้าได้มากมายเช่นกัน แล้วก็ลูกค้าที่ใช้บริการทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ ก็มีงบประมาณหรือมีกำลังซื้อสินค้าสูงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทใหญ่ๆ บริษัทโฆษณาใหญ่ๆ ยักษ์ใหญ่เนี่ยก็ให้ความสำคัญแล้วก็ผลิตสื่อโฆษณามาทางอินเทอร์เน็ตมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเสื้อผ้าแบรนด์ดัง หรือว่าอาจจะเป็นเครื่องสำอางต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนี้นะคะ ปัจจุบันนี้เราก็สามารถสั่งซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นทางเลือกให้กับกลุ่มเป้าหมายของเราอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ในการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของเราไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหน่วยงานของเรา หรือว่าการผลิตอะไรต่างๆออกมาทางสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยคนทั่วไปบุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่านักเรียนต่างๆเนี่ยก็สามารถเปิดเข้ามาชม แล้วก็สามารถทราบถึงที่มาหรือองค์กรหน่วยงานของเราได้ และเราก็สามารถขายสินค้านะคะของหน่วยงานและ องค์กรของเราได้ ต่อไปก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมีสินค้า โอท็อป ต่างๆ มากมายที่สามารถเข้ามาขายสินค้าเปิดบริการขายสินค้า แล้วก็สั่งซื้อตรงทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่างานทางด้านนี้นะคะ ถือเป็นสื่อใหม่ แล้วก็เป็นสื่อในรูปแบบที่แปลกตาและเป็นสื่อที่รูปแบบที่คนให้ความสนใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่ออินเทอร์เน็ต การโฆษณาการโฆษณาทางสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการนำเสนอสินค้าที่น่าสนใจ แล้วก็ดึงดูดความสนใจของลูกค้าของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องจับตามองนะคะว่าการผลิตงานทางด้านสื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีรูปแบบที่แปลกใหม่แหวกแนวไปจากเดิมหรือเปล่านะคะอาจจะมีแบนเนอร์ขึ้นมาวิ่งขึ้นมา หรืออาจจะมีการแบบว่าให้เราเข้าไปโหวตในสินค้า หรืออาจจะเป็นการเข้าไปโหวตในสินค้า โอท็อป อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นการทำให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ลักษณะนี้เป็นต้นค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการ ให้บริการหรือการใช้สินค้าของเรานะคะ โดยแบบว่าได้สินค้าที่ถูกและดีแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ ความสำคัญของภาพลักษณ์นะคะ ตามการให้คำจำกัดความของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑานะคะ สามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือด้านจิตวิทยาหรือ psychological นะคะ ภาพลักษณ์ทางด้านนี้นะคะ เปรียบเสมือนหางเสือนะคะ ที่สามารถกำหนดทิศทางของพฤติกรรมของปัจเจกบุคคลหรือปัจเจกชนนั้นได้นะคะ ซึ่งมีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่รอบตัวของบุคคลผู้นั้นนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยภาพลักษณ์ทางด้านจิตวิทยาเนี่ยมีความหมายหรือความสำคัญอย่างไรนะคะ ก็คือว่า ทางด้านจิตวิทยานี่หมายถึงความเป็นตัวตนของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งสามารถที่จะมองเห็นภาพลักษณ์ได้เนี่ยนะคะ โดยการใช้จิตใจนะคะ หรือการใช้วิจารณวิจารณญาณของตัวเองนะคะ ในการพินิจพิจารณานะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดภาพลักษณ์หรือเกิดทัศนคตินะคะ ที่ไม่ดีหรือเกิด bias ขึ้นมาแล้ว เกิดการอคติขึ้นมาต่อ สิ่งใดสิ่งหนึ่งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือสิ่งใดก็ตามนะคะ ที่เกิดภาพลักษณ์หรืออคติเกิดขึ้นแล้วนี่ก็จะทำให้นะคะ บุคคลผู้นั้นนะคะ มองสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็มององค์กรหรือภาพลักษณ์ขององค์กรโดยรวมเนี่ยไม่ดีไปหมดนั่นเองนะคะ เราลองมาดูต่อไปนะคะ ก็คือว่า ภาพลักษณ์ในลักษณะนี้นะคะ ถ้าบุคคลนั้นเนี่ยมีภาพลักษณ์เชิงบวกต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนะคะ ที่อยู่รอบตัวก็จะมีแนวโน้มที่จะแสดงพฤติกรรมเชิงบวกออกมานะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่เราเห็นได้ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ชัดๆนะคะในชีวิตประจำวันก็คือ อาจารย์เนี่ยเข้าสอนในห้องเรียนตรงเวลานะคะ แล้วก็มีความตั้งใจเต็มที่นะคะ เต็มเปี่ยมมากๆเลย ที่จะถ่ายทอดความรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่อาจารย์มีประ